สดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้อง เยาจะพามาทำปากหนามวัวนะคะ ปากหนามวัวใต้น้ำค่ะพี่น้องนะคะ เป็นครั้งแรกที่สิเฮ็ดคือกันค่ะพี่น้องนะคะ คิดอยากค่ะพี่น้อง ต้มเปื่อยๆ จิ้มแจ่วก็เฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดสูตรใต้น้ำเบิ่งค่ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใดนะคะ เครื่องนี่ค่ะพี่น้องก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกสดค่ะพี่น้องนะคะ เยาสิเน้นตะไคร้หลายๆ ค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิได้บ่มีกลิ่นสาบกลิ่นคาวนะคะ ส่วนอันนี้ค่ะ ปากหนามล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่หม้อเตรียมพร้อมค่ะพี่น้อง บางคนก็เคยถามเยานะคะพี่น้อง ปากหนามวัวนี่มันเป็นส่วนใดของวัวนะคะ ถ้าเยาจำบ่ผิดนะคะพี่น้อง ถ้าบ่มีหยังคลาดเคลื่อนนะ เยาคิดว่าเป็นช่วงริมฝีปากนะคะ อันนี้ก็แม่นบ่แม่นก็คอมเมนต์บอกเยาแหน่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าเยาเบิ่งรูปร่างลักษณะมาแล้ว ตามที่เยาเคยเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังมาก่อนนะ เยาว่าจั่งใดก็ช่วงริมฝีปากมันนะคะพี่น้องนะคะ เพิ่นถึงเอิ้นว่าปากหนามวัวค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เมื่อกี้เยาใส่เกลือลงไปค่ะ จะทำการโขลกนะคะ ส่วนมากนี่ถ้าเป็นเมนูกับข้าวอีสานแหน่ อิหยังแหน่ที่เกี่ยวกับพริกจั่งซี้นะคะพี่น้อง เยาสิโขลกเอง เยาสิบ่ปั่นนะคะ โขลกเองนี่มันสิให้ความหอมกว่าการที่เฮาปั่นค่ะพี่น้อง ปั่นนี่ละเอียดยิบดีเลยล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่าความหอมจะสู้การที่เราโขลกเองไม่ได้ค่ะนะคะ เอาละค่ะ ขออนุญาตตำพริกให้ละเอียดก่อนแป๊บนึงค่ะ เอาละค่ะ พอเริ่มละเอียดค่ะ ทีนี้เราจะเอาใส่หม้อนะคะ ขออนุญาตย้าย ขยับขยายนะคะพี่น้อง หาทัพพีก่อน หลังจากนั้นค่ะ เราก็ตักเครื่องที่เราโขลกค่ะ พี่น้องจะเอาหยาบๆ แบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาละเอียดเลยก็ได้ แล้วแต่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไป ขออภัยในการขูดครกด้วยค่ะพี่น้องนะคะ หลังจากนั้นใส่ใบมะกรูดนะคะ เยาสิใส่แค่ใบมะกรูดเด้อจ้าพี่น้อง สิบ่ใส่พวกผักอีตู่หยัง สิบ่ใส่ใบแมงลัก สิบ่ใส่ค่ะนะคะ ใบมะกรูดใส่เยอะก็ไม่ดีนะคะเพื่อนๆ ไม่ดีเพราะอะไร เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้กับข้าวเฮาขมนะคะ ใส่ให้พอดีพองามค่ะ ถ้าใส่หลายเกินไปก็ขมค่ะนะคะ หลังจากนั้นใส่ผงปรุงรสลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้า น้ำปลาร้านี้พี่น้องบ่กินปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อจ้าพี่น้อง บ่แม่นว่าเป็นสูตรตายโต อันนี้คือความชอบส่วนตัวค่ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยชูรส ขาดบ่ได้ค่ะ ของแซ่บของนัว หยุมลงไป หลังจากนั้นค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราสามารถชิมได้พี่น้องนะคะ เมื่อมันเปื่อยแล้วเราก็ชิมเบิ่งก็ได้เพราะว่า ชิมแล้วเราก็สามารถเติมได้ว่าสิใส่อิหยังลงไปอีกถ้ามันจืดนะคะ นี่ค่ะสามเส้นเด้อพี่น้องอย่าเอามาหั่นออก เอาละค่ะ ทีนี้เราเอาไปตั้งไฟกันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราเอามาตั้งไฟนะคะ ไฟกลางค่ะพี่น้องนะคะ เปิดไฟกลางแล้วก็ เอากะละมังนะคะ ใส่น้ำ วางลงไปเฮ็ดคือไก่ใต้น้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะอู้แต่แม่นพอดีพอเจาะเลยค่ะพี่น้องหม้อใหญ่ก็ได้หม้อน้อยก็ได้นะคะเยาสิบ่ได้เอาอีหยังอุดรูจั่งซี้ไว้นะคะ พี่น้องก็ให้มันเปื่อยไปตามธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอาไฟกลางๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้เพราะว่าเราบ่ใส่น้ำแล้วเราอาศัย ไอนะคะ ไอน้ำนะคะ ให้มันหยดลงไปเองค่ะ พี่น้องรับรองว่า มันอบแล้วเรียบร้อยน้ำอยู่ในนี้เกือบครึ่งหม้อเลยล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวจะอบไปเรื่อยๆค่ะ ประมาณสัก 30 นาทีถึง 40 นาทียายจะเปิดให้เบิ่งอีกรอบนึงนะคะ แต่ว่ายายตั้งใจว่าจะอบไปชั่วโมงหนึ่งค่ะ เพราะว่าสิให้ป้าแล้วกินได้นำค่ะพี่น้องเพราะว่าลำพังเยาเองนะประมาณ 30 นาทีนี่ก็กินได้ละค่ะพี่น้องนะคะ มันจะได้ดึงๆแน่กรุบๆแน่ค่ะพี่น้องแต่ว่าผู้เฒ่านะคะป้าที่อยู่ในกันแล้วฟันบ่ดีค่ะยายก็เลยจะเอาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เอาละค่ะ ประมาณ 40 นาทีมาเบิ่งกันอีกรอบนึงค่ะ พี่น้องหลังจากอบผ่านไปประมาณ 40 นาทีได้นะคะ พี่น้องเนี่ยเยาจะมาเปิดให้เบิ่งว่าปากน้ำใต้น้ำเยาเป็นจังไดเยาก็บ่ทันได้เบิ่งคือกันเลยพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันค่ะ ขออนุญาตใช้ผ้านิดนึงค่ะ ป๊าดพี่น้อง หอมหวนหวนค่ะ หอมคือข้าวต้มเนื้อนี่แหละค่ะพี่น้องแบบกินแบบเดียวกันเลยคือข้าวต้มเนื้อเฮ็ดต้มแซ่บต้มหยังจังซี่นะคะหอมมากๆค่ะ พี่น้องนะคะแต่เดี๋ยวเอาช้อนส้อมมาเบิ่งก่อน มันเป็นจังไดมันเปื่อยบ่40 นาที เริ่มเปื่อยแล้วพี่น้องนะคะสำหรับผู้หนุ่มผู้สาวค่ะซ้ำนี่นะคะพี่น้องกำลังพอดีกินเลยค่ะกำลังกรึบๆเลยค่ะ พี่น้องนะคะนี่ค่ะส้อมจิ้มได้นี่แสดงว่าเริ่มเปื่อยนะคะพี่น้อง โอ้โอเคเลยค่ะ พี่น้องนะคะเยาก็เอาประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องบ่ต้องให้ถึง1ชั่วโมงหรอกค่ะนะคะ สรุปว่าเยาอบนะคะ ประมาณ 40 นาทีค่ะเดี๋ยวเยาขอชิมรสก่อน พี่น้อง ครั้งแรกที่เฮ็ดบ่ผิดหวังค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดอยากนะคะพี่น้องนะคะ เปื่อยเร็วแล้วก็หอมนะคะสดน้ำนี่ค่ะพี่น้องกระติกข้าวใหญ่มากค่ะที่นี่ผู้ใดมักแจ่วขมค่ะเฮ็ดแจ่วเพียหรือว่าแจ่วดีนะคะ พี่น้องมาอีกจักถ้วยหนึงค่ะ พี่น้องแซ่บค่ะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเยาจะปิดไฟค่ะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งค่ะ ปากหนามใต้น้ำนะคะใต้น้ำของเยาครั้งแรกที่เฮ็ดอีหลีค่ะ พี่น้องแต่แซ่บค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เมนูง่ายๆ แต่อร่อยค่ะพี่น้อง สรุปเยาอบไปประมาณ 40 นาทีนะคะ ปากหนามใต้น้ำเยาค่ะพี่น้องนะคะ สำหรับเพื่อนๆ ที่สิบ่มักเหนียว บ่มักเปื่อยเกินไปค่ะ 30 นาทีก็เอาอยู่ค่ะพี่น้อง แซ่บค่ะนะคะ นี่ค่ะ รสชาติกำลังหอมกลมกล่อมค่ะนะคะ ผู้ใดมักความแซ่บความนัวก็นี่พริกป่นค่ะพี่น้อง คนขึ้นมาค่ะ ใส่ดีงัวลงไปค่ะ ข้าวคั่วหอมๆ ค่ะพี่น้อง เอามาจ้ำจุได้เลยค่ะพี่น้อง แซ่บนะคะ เป็นเมนูอาหารอีสานง่ายๆ บ้านเฮาค่ะพี่น้องนะคะ เป็นครั้งแรกที่เยาเฮ็ดเด้อพี่น้องนะคะ เพราะว่าบ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดกินค่ะ เฮ็ดเอามาต้มก็เหนียวก็หยาบนะคะพี่น้อง เพิ่นก็กินนำบ่ได้เพื่อนๆ นะคะ เยาก็เลยมาคิดว่าลองเฮ็ดปากหนามใต้น้ำเบิ่งค่ะพี่น้องนะคะ ปรากฏว่าเปื่อยเร็วนำค่ะพี่น้อง ไอน้ำจากที่เราตั้งไว้ในกะละมังค่ะ เฮ็ดให้ปากหนามเฮาเปื่อยได้ เยาสิได้บอกให้แม่เฮ็ดให้ลูกให้พ่อกินทางบ้านนะคะพี่น้อง เพราะว่าเยาบ่มีโอกาสกลับไปนะคะ เพราะว่าเพิ่นมักกินนะคะ ลูกชายมักหลายค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้ะพี่น้อง มาค่ะ พายกระติกข้าวใหญ่มา พายกระติกข้าวใหญ่มาค่ะพี่น้อง พร้อมแจ่วบีขมๆ มากินปากหนามใต้น้ำด้วยกันแซ่บๆ จ้า